ครับ ละอ่อนน่าน มช. เนาะ ก็ได้มีการประชุมแล้วก็มีการวางแผนกันเรื่องการออกข้อสอบไปครับ แล้วแบบออกข้อสอบเสร็จปุ๊บก็ได้ส่งเรื่องไปทางโรงเรียนนะครับผ่านไปทางโรงเรียนแล้วก็ให้น้องๆนะครับที่สนใจนะครับก็เขียนใบสมัครแล้วก็ทำข้อสอบมานะครับทำข้อสอบมาซึ่งข้อสอบก็บ่ยากครับเป็น
ครับ อืม
อืม
ข้อสอบแบบข้อสอบแบบสร้างสรรค์แบบเน้นแบบแนวคิดแล้วก็เน้น
อืม
อี คิว ตัวครับมีแบบหลากหลายรูปแบบอะครับก็เมื่อได้ข้อสอบมาแล้วนะครับหมู่เราก็จะมีเกณฑ์คะแนนแต่ละข้ออยู่แล้วก็
อืม
อืมมาตรวจ
ก็ดูจำนวนยอดน้องๆแต่ละโรงเรียนมานะครับแล้วก็หาอัตราส่วนว่าโรงเรียนไหนส่งเยอะส่งน้อยเพื่อเป็นการกระจายโอกาส
อืม
นะครับผมเป็นการกระจายโอกาสเนาะก็จะบ่มีแบบบ่มีการเส้นสายหยังสักอย่างนะครับนี่ขอยืนยันเนาะ
ครับ ครับ อืม แน่นอนเนาะบ่มีเนาะอืมเดี๋ยวว่าฮู้จักรุ่นพี่คนนั้นเลยเข้าบ่ฮู้จักเข้าบ่ได้บ่มีนะอ่าครับ
แน่นอนครับผม อ๋อบ่มีครับ บ่มีครับ เรามีเกณฑ์อยู่ชัดเจนเนาะ
เป็นค่ายเป็นค่ายที่เปิด เปิดโอกาสให้กับทุกภาคส่วนเนาะ เพื่อความเสมอภาค
ครับ
อ่า พี่ถามหน่อย สมมุติละอ่อนที่บ่เก่งเนาะ สมมุติเขาทำข้อสอบบ่เก่งเนี่ย เขาจะมีสิทธิ์ได้เข้าค่ายก่อน
มีครับเพราะว่าข้อสอบของเรามีแบบมีหลากหลายรูปแบบอะครับแล้วก็เกณฑ์มันจะมีน้ำหนักคะแนนของมันนะครับ
อืม ครับ หมายความว่ามีตึงละอ่อนที่มีไหวพริบปฏิภาณสูงก็ได้ไป
ครับ ครับ
หมายความว่าเกณฑ์ต่ำก็มี
มีครับ
เนาะเพราะว่า เพราะว่าเขาจะได้ให้โอกาสทุกฝ่ายไง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนที่เปิ้นบ่มีโอกาสเนาะ เปิ้นด้อยโอกาส เพราะหยังครับ คนด้อยโอกาสนี่ก็เหมือนคนทั่วไปบางเตื้อเนี่ย โดยฐานะทางครอบครัวเนี่ยเปิ้น เปิ้นเหมือนน้อยเนาะ อาจจะต้องเรียนหนังสือปั๊บต้องโดดเรียนมาช่วยตักน้ำ มาช่วยเจ็ดบ้าน มาช่วยปัดปัวพ่อแม่พี่น้องหรือปู่ย่าตายายที่อาจจะแก่ที่ป่วยที่หยัง เพราะนั้นเวลาที่เปิ้นเรียนหนังสือก็ได้น้อย เมื่อน้อยปั๊บเนี่ยแน่นอนครับ เปิ้นก็ต้องได้คะแนนน้อย ถ้า ถ้าเปิ้นบ่มีโอกาสปั๊บเนี่ยก็จะยากให้มันเป็นสังคมมันจะเป็นภาระ ถ้าเกณฑ์ตรงนี้เนี่ยนะครับ น้องๆนักศึกษาที่จัดค่ายเนี่ยเอาไปให้โอกาสเขาเนี่ยก็จะสามารถช่วยให้เขาได้เข้ามาสู่ความสำเร็จ ซึ่งเขาบอกว่าการศึกษาเปลี่ยนชีวิตคนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาเชื่อปรัชญานี่ปั๊บเนี่ยก็อยากฝากเรื่องนี้ตัว แต่จริงๆก็หัวน้องๆมชเนี่ยทำเรื่องนี้อยู่แล้ว เพราะว่ามีการสัมภาษณ์กันประจำ แต่ก็อยากจะให้อู้กับท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านเนาะ จะได้สบายใจว่าค่ายทุกค่ายเนี่ยให้โอกาสลูกหลานของท่านทุกคน เว้นแต่เขาเอาบ่เอาด้านเนาะ
ครับผม
อ่ะ อู้ต่อเลยครับ เชิญครับ มีอย่างอยากจะเสนอก็
ก็ค่ายของเรานะคะก็บ่ใช่ค่ายที่ดีที่สุดนะคะแต่เจ้าเอ่อหนูเองนะคะก็รับรองได้ว่าแบบว่าค่ายเนี่ยจะทำให้คนที่มาเข้าค่ายอะประทับใจอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าทุกคนที่มาทำค่ายเราทำด้วยใจนะคะแล้วก็ต้องการที่จะให้ความรู้กับน้องๆเต็มที่ค่ะ
ประทับใจ
ได้ข่าวว่าคนที่มานี่ต้องเสียตังค์ด้วยมั้ยจ๊ะมึงก็คนที่มา มา มาออกค่ายคือต้องบริจาคตัวเองเนาะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
บริจาคถึง เอ่อ เงิน อ่า แล้วก็เวลา ความตั้งใจเนาะ ทุกเรื่อง เพราะนั่นก็ฝากบอกคนน่านครับ เจอเลยว่า ว่าเฮามาแล้วเนี่ย เฮาอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างกับลูกหลาน อยากจะเปลี่ยนแปลงอย่างกับรุ่นน้อง เพราะ เพราะอย่างครับ เพราะว่าน้องๆนี่เป็นคนน่านทั้งกู แล้วเฮียนอยู่บ้านนอกเนี่ย เขาก็ จะใช้คำว่าบ้านนอกแนวต่างจังหวัดเนี่ย โอกาสที่จะเข้าไปสู่การศึกษาระดับสูงสุดเนี่ยมันยาก เมื่อเราไปถึงแล้วเนี่ยเราบ่ได้ละเปิ้นเฮามาให้เขาเนี่ยก็ชักชวนนะครับ ชักชวนกับหมู่น้องๆหรือบอกผู้ปกครองว่ามีเคล็ดลับเทคนิคจะใดนะครับ เชิญเวลาทีนี้
ครับในส่วนนี้นะครับก็ก็นึงเลยเนาะผมก็อยากจะอู้กับท่านผู้ปกครองแล้วกันครับของของอ่าละออนตีมาจัดค่ายก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ว่าเนี่ยครับคือแบบหมู่เฮาตีมาทุกคนนะครับก็มีความตั้งใจดีเนาะก็มีความเสียสละมีความแบบอยากจะพัฒนาเมืองน่านเนี่ยครับก็อยากให้แบบพ่อแม่หลายๆคนนะครับเข้าใจแบบซึ่งบางคนพ่อแม่บางคนผมก็รู้เนาะว่าพ่อแม่ทุกคนเป็นห่วงห่วงลูกนะครับแต่ก็
อืม ขางห้องนี่เนาะอ่า
อ่าครับก็เป็นห่วงเนาะเพราะว่าค่ายเราจัดเหมือนนี่นะครับ
อืม
แต่ก็อยากจะฝากบอกผู้ปกครองว่าแบบกะท่านก็บ่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าหมู่เราอะครับอยู่ด้วยกันด้วยความเป็นเพื่อนเป็นปี้เป็นน้องครับแล้วก็
ครับ
เราพร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็พัฒนาเมืองน่านนะครับก็อยากจะแบบอยากจะพัฒนาเมืองน่านให้ให้
ได้ข่าวว่ามีการจัดเวรยามรุ่นปีในการตรวจตาความปลอดภัยด้วยเนาะ
ครับ
ค่ายมชนะครับ แล้วก็น้องๆทั้งหมดก็รู้สึกว่าได้รับการดูแลแยกกลุ่มแยกอย่างมีปีเลี้ยงนะครับ
ครับผม
นายกครับ
ใช่
<coughs> หลังจากผ่านผ่านมาเก้าครั้งเนี่ยรุ่นแรกๆคือตั้งหาอบจ
ครับ
เพราะผมจำได้ว่าทุกๆครั้ง <laughs> ทุกค่ายที่มาในในเมืองไหนจะต้องปามาอู้ที่นี่แล้วก็หลายๆคนก็สำเร็จด้วยแม้กระทั่งนักพากย์ของเขาจีบ้านยูยูวิงสาก็เคยมาเข้ารายการ
ครับ ครับครับ
อ่าทางสภาอบจได้
ครับ
อนุมัติเงินส่วนหนึ่งเพื่อสนับสนุนทุกค่ายหรือยังไงครับ
ทุกค่ายครับ คือครับ ก็เป็น เป็นความดีความชอบของรุ่นปี้ของน้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นอดีตนิสิตจุฬาธรรมศาสตร์นักศึกษามช อ่า ที่ได้เห็นความสำคัญ พูดง่ายๆเหมือนกับต้องการบอกสิ่งที่ถูกต้องให้กับรุ่นน้อง ในขณะที่ตัวเองสำเร็จแล้ว ถ้า ถ้าเกิดของตัวเองเปิดก้นหนีไปเลยก็จบเลย แต่ต้องการให้รุ่นน้องเดินทางที่ถูกต้อง ก็ได้มาหารือกัน ผมเองเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้แทนของผู้ปกครองน้องๆ ประเดี๋ยวนี้กลายเป็นผู้แทนน้องๆไปด้วยแล้วนะ เพราะอายุสิบแปดมาเหลือผมเนี่ย กะในที่สุดเปิดมาเล่าให้ฟังว่าเปิดอยากทำ การอยากทำนี่เขาก็ถามไปถามมาป่าก็คนอยากทำนี่เสียตังค์มาไหนคุณปุ้ย
ครับ
ถามน้องๆได้ตะกี้น้องยืนยัน คือคนละห้าร้อยคนปั้นผ่องเนี่ยผมปอมาทำงานเนี่ยครับนะ ทำงานเส้นร้อยถึงไปจัดค่ายเจ็ดคืนแปดวันเนี่ยผมปอได้ไปดูแลน้องๆ ต้องมาระดมสมองในการทำตำรา ก็หันว่ามันเป็นเรื่องที่ยาก เขาเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับมีหน้าที่อันหนึ่งในการจัดการเรียนการสอนนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ลงไปช่วยน้องๆถึงถึงสามสี่ห้าค่ายนั่นน่ะ ก็ให้กำลังใจป่าก็มีเสียงจากท่านผู้ฟังทางบ้านว่าจะบอกเอาน้องๆมาออกนายกมาออก
อ่า
เอากับผมเป็นหยังเดี๋ยวก็จะจวนมา อันนี้ก็คือ มา มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สามละ
ครับ
อ่า รู้สึกจะสองอาทิตย์ก่อนนี่เป็นของจุฬาเนาะ จุฬานี่ก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านท่านเสนีจิตเกษมเป็นศิษย์เก่าเนาะ มชก็มีหัวหน้าส่วนราชการหลายคน เปิ้นว่าเปิ้นอยากฮู้เปิ้นว่าน้องๆมาทำค่ายบ่มีมีใครฮู้เลย เอ้าอย่างนี้คือน้องๆมาออกอากาศนะครับ จริงๆเขาก็ทำไปโดยบ่ได้โฆษณาตั้งแต่ เจ็ด แปด เก้า ปีแล้วนะครับ
ล่าเลือกสถานที่ ปีแรกผมจำได้ว่าจะไปเมืองยม
ครับ
ปีนี้ยังติดใจเมืองยมอยู่ต้องขอบคุณผู้อำนวยการ
ครับ
ครูพันโรงนักเรียนแล้วก็สจในเขตพื้นที่ด้วย
ครับ ครับ
สจนพรัตน์
นพรัตน์ถาวงศ์นะเจ้าของพื้นที่เมืองยมครับ
โอ้โหแม่น ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันพอดีอันเอ้ยว่าจะถามว่ายังน้องที่เปิ่นติดอันเอ่อได้ติดไข่เอ่อทองกวาวแล้วพอดีเปิ่นติดภารกิจต่างอื่นเนี่ย อันยังเอตีละออนที่เปิ่นจะสำรองเข้าไปเต้นอีจะมีก็นี่ฮะ
อ๋อ จะมีกอได้ก็ครับ
มีเลือกสำรองก่อน
อืม สำรอง
หรือหรือ
น้องน้องน้องเปิดได้โควต้าเราพอดี
ติดภารกิจเป็นอื่น
มีภารกิจเร่งด่วนเอียเปิ้นเสียดายละเปิ้นจะจะเอา
อ่าเร่ง ปรากฏคนที่สำรองเขาห้องก็ไอ้เนี่ย
เออเออ แบบแบบแบบสอบครูไอ้น่ะเลื่อนลำดับมีมีก่อน
อ๋อครับคือแล้วคือเขาเขาได้ประกาศไปประมาณสองถึงสามรอบอะครับว่าตอนแรกคือเขาได้มีการยืนยันสิทธิ์เรียบร้อยนะครับเนาะแบบด้วยการยืนยันสิทธิ์แต่ว่าทีเนี้ยตอนนั้นถ้าเกิดว่ามีน้องๆคนไหนที่แบบติดภารกิจหรือสละสิทธิ์นะครับเขาก็ได้มีโอกาสมีรายชื่อสำรองอยู่ครับคือแบบคัดเลือกไปตามตามโอกาสเนาะครับเนาะ
อืม อ๋อ อ๋ออันนี้เสียดายเหมือนกันครับ
เสียดายแต่ว่าเสียดายโอกาสแตนละอ่อนเปิ่นตัวอีนะ
นี่
ครับ
พอดีอันลูกบ่าวติดแล้วพอดีเปิ่นติด
อืม
เร่งด่วน
จะซ้อมกีฬานักก็เลยว่าเออเดี๋ยวจะถ้าจะ
อืม
อืม
เนี่ยจะจะคือเปิ่นได้เอ่อเนี่ยจะได้ถึงจะฮู้คือได้ฮู้ว่าเออเปิ่นอันบ่ได้ไปละอย่างนี้นะ
อ๋ออันช่วยยืนยันชื่อได้ก็ครับเดี๋ยวขอเบอร์โทรได้ก็ครับ
เข้าใจครับ
เออ
ได้ครับ
คือปฏิญญาปองมาลีอ่ะเจ้าเปิ่นจะไปแข่งช่วงนี้ซ้อมกีฬาอยู่
อ๋อ เดินทางมันว้าเห็นล่ะ
โรงโรงเรียนอย่างนะครับแม่
วิศวะเจ้า
ศรีสวัสดิ์วิทยาคาร
วิศวะ
ประหยัดป้องมาลี
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮอเฮอรุ่นปีนี่ไปไปประสานงานเนาะ
ไปดีกว่า
ครับผม
เป็นยัง
ถ้าเกิดกลับมาตันก็เดี๋ยวไปเข้าก็ได้ครับ คือคือ
ตาละเจ้า
ครับเออเดี๋ยวกลับมาตั
ว่าสอบแล้วก็ลวดแข่ง
นก็เดี๋ยวฝากไปครับบ่เป็นหยังครับ
เป็นอย่างกับหมวดยัดครับนี่
เนาะ
อ๋อจะประหยัดปองเอ่อปฏิญญานะเจ้าปฏิญญา
ปฏิญญา
อ่าแล้วเป็นหมวดประหยัดอ่อนนะปวดทุกอย่างกันกันเนาะ
ปฏิญญา
อ๋อเจ้าแม่นละเจ้าหมวดยักษ์เป็นลูกผู้ปีผู้น้องเจ้า
ครับ
อ๋อให้หมวดยัดร้อยตำรวจโทประหยัดป้องมาเรียมเดียวกัน
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้อันรุ่นปีมชเปิ่นรับดูแลน้องๆไปเนาะครับแม่เนาะครับผม
แล้วเบอร์โทรเบอร์โทรอะไรมันก็ เดี๋ยวแม่แม่เบอร์โทร
เบอร์โทรมีก่อครับ
มีเจ้าศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งเจ้า
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกแปดหนึ่งเจ้า
หกแปดหนึ่ง
สามแปดสามเก้าเจ้า
สามแปดสามเก้านะครับ
นี่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้รุ่นปีเขาประสานกลับไปนะครับแม่ครับ
เจ้าเอ็นดูเพื่อรุ่นอ่าน้องคนอื่นเปิ่นจะได้เข้าไป
นี่
อ๋อครับบ่เป็นหยังครับ
อันนี้แสดงว่าหันคุณข่าว
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณมากๆครับแม่
ครับที่รักษาประโยชน์ให้กับอันน้องๆเยาวชนคนอื่นครับผมขอบคุณครับ
อืมเออเนี่ยเนี่ยเออเออ แล้ว ครับครับผมแล้วกันนี่ก็เล่นกีฬาเก่งตัว
ครับ
ครับก็มอชอถ้าเล่นกีฬาอะไรเห็นเก่งนะครับก็
ครับ
โครงการทางช้างเผือกอืม
โอ้โหโครงการช้างเผือก
เข้าไปเลยบ่ต้องนั่นสอบผ่านวิธีการสอบ จุจุฬาก็มีธรรมศาสตร์ก็มีครับ มีทุกมหาลัยนะครับ
ครับ โอ้โหโควต้าช้างเผือกสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุยครับท่านนายกมาลินครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เอ่อกับน้องๆนักศึกษา
อืม
ครับ
ทั้งสอง
ค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านนะครับผมกับผู้ปกครองเอ่อของละออนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อยากจะขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับกับญาติพี่น้องนะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองโมจังหวัดน่านนะครับกรณีกิจกรรมการเข้าค่ายของมชเนี่ยผมในฐานะที่เป็นผู้ปกครองของละออนเข้ามาก่อนขออนุญาตเป็นกิจกรรมที่สุดยอดครับ
อืม
เอาแต่แต่คือลูกสาวผมกับประสบความสำเร็จสามสิบเปอร์เซ็นต์นี่จะมาจากการเข้าไปสัมผัสเกี่ยวกับกิจกรรมของการจัดค่ายนะครับของมชนะครับ
ครับ ครับ
ตลอดระยะเวลาที่ลูกสาวเนี่ยตั้งแต่จบจากอยู่ม.ปลายของศรีสวัสดิ์นะครับ
ฮะ
มาลบเล่าผมที่แรกผมก็บอกให้
อืม
ไอ้น้องมันแบบ
ครับ
อืม
เขาเกี่ยวของผู้ปกครองนะที่แบบ
เป็นห่วงเนาะครับ
เป็นเรื่องของละอ่อนอย่างนี้นะ
อืม <chuckles> ครับ กลัวละอ่อนไปมั่วสุมกัน เออ
ของละอ่อนที่มันมันเกิดขึ้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
อ๋อ
ครับ
ผมบอกว่าพอผมได้ไปส่งลูกสาวผมไปเข้าไปสัมผัสเกี่ยวกับกิจกรรมอย่างนี้นะครับความปรารถนาและความประสานของเปิ้นเปิ้นเน้นนะคือมชอย่างเดียวนะ
ครับอืม
อืม
ความฝัน ความฝัน
ครับผมปรากฏว่าพอเขาสัมผัสจุดนี้มันเป็นพื้นฐานถึงมาผสมผสานเนี่ยความฝันนั่นแรงกล้าขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ดันเอาเปลี่ยนเปลี่ยนน้องๆอย่างกลายเป็นจากเราที่ตัวนี้กลายเป็นเป็นเด็กเงี้ยเป็นอะไรที่น่าสนใจ
ครับ
กับประสบความสำเร็จครับตอนนี้ก็เป็นพยาบาลอยู่มหาราชนะครับ
เนาะ
อืม
พี่ครับขออนุญาตว่า
คน
ตั้งแต่ที่พยายามจะบอกว่าจะไปอย่างค่ายก็สมัยสมัยก่อนเหมือนเขาเนี่ยค่ายก็คือมูดีสมัยให้คณะนักมาแปลงค่ายแต่หลังจากนั้นสานฝันให้ลูกปีเป็นเป็นพยาบาลเนี่ยปีถึงยืนยันได้ว่าค่ายของ
ครับ มช
ของอ่าของมชเนี่ยเป็นค่ายอ่าเป็นค่ายที่สร้างคนให้เป็นคนแล้วก็สร้างสานฝันให้เราออนได้สำเร็จเป็นก่อนครับ
ทองกวาวสานฝัน
สุดยอดครับท่านสุดยอด
อืม
ครับ
แต่คือผมไปคือผมเป็นคนหวงหวงหวง
อ่าห่วงครับ
ลูกสาวนะครับไอ้ไหน
ครับ
ขังอีกแล้วอ๋อ
<chuckles>
เอากับม้อยว่าของขนาดเปิ้ลนั้นมันจะมีรุ่นพี่ก็รุ่นอย่างจะเป็นมีไอ้แผนงานหน่อยในเรื่องของไอ้เรื่องความสาวไทยผมก็อยาก
อืม
ครับ
ก็ผมไม่เป็นน้องบ้านเขานะครับเพราะเราเราเรามองคือโอกาสที่หายากที่สุด
อืม
ครับ
การนำเสนอผมเคยทุกปีสถาบันอาหารวันวันของค่ายกำกับค่ายอาจจะปัจจัยแต่มาช้อนะครับทุก
ครับ
ครับ
ค่ายเปิ้นมีในเรื่องของอันที่เขาเกิดด้วยนะครับเปิ้นมีมาตรฐานคนเหลือที่เขาเกิดของเปิ้นเนี่ยนะ
ครับ
อืม
ผมเนี่ยไปซุ่มไปม้อยไปยังสปะ
อืม <chuckles>
เอ่อโดนไปอย่างที่คือคือยอดครับโดยของยิ่งวิชาการสายการวิชาการอย่างก็จะมีรุ่นกี่รุ่นอันนี้มาจัดแบ่งเป็นกลุ่มเป็นก้อน เนี่ยเป็นกิจกรรมนั้นนี่มาผสมผสานความหลากหลายเกิดขึ้นที่นั่นนะครับ ผมเคยให้เป็นมาตรฐานของสถาบันการศึกษา บ่ว่าจะตั้งแต่ระดับ ประถมไปครับอยากจะคือ มีกิจกรรมนี้มาเป็นเป็นงานหลักของแต่ละโรงเรียนแต่ละสถานที่นะครับซึ่งมันได้ผลแท้ครับสุดยอด
ครับ
ครับพี่ครับแล้วก็อบจเนี่ยสนับสนุนเรื่องแบบนี้อยากจะให้ยั่งหรือว่าอยากให้ต่อไปครับ
อ่าโอ้ท่านนายกนรินทร์
ครับผม
ถ้าท่านยังนะผมมันจะเป็นลมละ
<laughs> วันนี้ได้ยินลูกหลานมาอู้นี่ก็ต้องหาลูกสาวเลยมั้งครับ
เออคือหาขนาดนั้นครับ
อืม
เปิ่นก็ตึงชื่นใจแล้วเปิ่นก็มา ใครใครว่าผมปิดแต่หลังจากทำงานงานเป็นนักเนาะ
ครับ
ครับ
ตอนที่อยู่มชครับ ปีหนึ่งถึงปีนี่ทุกปีเลย
มาเข้าค่ายเนาะ มาเป็นปี้เลี้ยงค่าย มาเป็นครูค่ายครับ
มาเป็นพี่เลี้ยงมาช่วยนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการกุศลขนาดนั้นครับสำหรับ
ครับ ครับ ครับ
เอาอีเบ้ขอญาตสมาร์ทเนี่ยขอเชิญชูคุณงามคนดีครับน้องคนดีกับเจ้าจบศรีสวัสดิ์นี่ชื่ออย่างครับน้องผู้หญิงคนนี้
นางสาวสิรินาถยาน้อยครับ
โอ้
อืมครับ
คนเก่งอยู่เลย
จะจะได้ จะได้เป็น เป็นตัวอย่างดีๆ ครับ ครับ เยาวชนต่อไป ครับปอครับ
เรียนเก่งเคยลงหนังสือพิมพ์สิ
ครับ ครับ
เรียนเก่งได้เป็นของโรงเรียน
ครับ
ตอนนี้ก็ ส่งใจถึงน้องๆรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับน้อง
ครับขอฝากขอฝังนะครับสุดยอดนะครับมันพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาที่มีลูกหลานนะครับ
ครับ
ครับ
นักศึกษาลูกหลานของเฮาเนี่ยกิจกรรมอย่างที่ไหนนี่ นอกจากจะเป็นกุศลผลบุญแล้วก็เป็นอนาคตที่ ที่มีความเข้มแข็งนะครับที่มีองค์ความรู้ที่เป็นฐานของการ จัดการกับ บริบทของตัวเก่าแล้วก็ซึ่งอนาคตของเปิ้นเรื่องอย่างเปิ้นครับคือสุดยอดครับสุดยอดขอบคุณมากท่านนายกนรินทร์ครับขอฝากไปเยอะมากครับ
ครับผม ครับผม
เรื่องนี้ถือว่าเป็นวาระแห่ง
จังหวัด
วาระเร่งด่วนแห่ง
แห่งประเทศชาติ
ครับ
จังหวัดน่านเนาะก็แล้วกันเนาะ
ครับ
ครับ
ครับผม
ไปได้นะครับกิจกรรมดีๆเปิดช่วยงานกุศลกันนักนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับก็ขอบคุณไปอย่างสูงครับตอนนี้จัดรายการได้บอกกล่าวทำพันขอฝากคำกำพ่อแม่พี่น้องนะครับที่นี้ ลูกหลานนะครับเป็นกิจกรรมค่ายเนี่ยเป็นอนาคตของลูกเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีเป็นมีถึงศักยภาพและคุณภาพที่สูงสุดของเราคนเกี่ยวข้องที่สุดนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่ไอ้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้น้องๆนักศึกษาเนาะ
โอ้โห
เปิ้นจะได้รู้ว่า เอ่อ ผู้ปกครองเข้าใจ ผม ผมเรียนอีครับ ค่ายมช.ทองกวาวสานฝันเนี่ยเป็นค่ายดีค่ายหนึ่งนะครับ เพราะอย่างผมกับไปร่วมทุกครั้ง น้องๆเปิ้นก็ได้รู้ครับ ผมบ่ได้เป็นศิษย์เก่ามช.ถามว่าปรารถนาก็ปรารถนาแต่มันไปบ่เติงมันไปรามคำแหงเหียนะครับ กับปรากฏว่าไปพอแล้วเปิ้นมีการจัดรักษาความปลอดภัยให้รุ่นปีมา หลังจากพิธีเปิดปั๊บเนี่ยเขาอยู่ไปซุ่มซุ่มซุ่มห้าเข้าไปได้นะ ต้องไปบอกมาหาไขเป็นญาติไผเป็นตัวตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ ปีๆน้องๆเนี่ยคือความฮักความเอ็นดู กับรุ่นน้องที่มาเข้าค่าย แล้วผมผมเรียนไว้อีกครับ ผมบอกไว้ตั้งเมื่อแล้วว่าการศึกษาเปลี่ยนชีวิต
อืม
ถ้าเราต้องการเปลี่ยนชีวิตลูกหลานเราตะกี้ปอมันบอกแล้วเนาะปีมันบอกแล้วว่าจาก